ยืนยันแล้ว realme อินเดียเปิดตัว GT 7 Pro ในปีนี้แน่นอน เพิ่งจะมีการเผยทีเซอร์ของ realme GT 6 แบบ global ไปไม่นานนี้เองนะครับ ซึ่งการเปิดตัวนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ครับ แต่รุ่นถัดไปอย่าง GT 7 Pro ก็เตรียมที่จะเปิดตัวแน่นอนที่อินเดีย หลังจากการยืนยันจากทางชูรองประธานของ
เชส
realme ครับ โดยการยืนยันที่ว่านี้มาจากโพสต์บน X ของ S_tech 3142
ที่ได้
ถามเชษว่าทำไมไม่เปิดตัว GT 5 Pro ในอินเดีย แต่เชษก็ตอบกลับมาว่าในปีนี้เราจะเปิดตัว GT 7 Pro ในอินเดียครับ ซึ่งถือเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการได้เลยครับสำหรับ GT 7 Pro นั้นจะเป็นเรือธงเจนใหม่ที่เตรียมใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 หลังจากที่รุ่นก่อนหน้านี้อย่าง GT 5 Pro ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ไปแล้วครับนั้นการคาดการณ์การเปิดตัวของรุ่นใหม่นี้ น่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ครับ แต่ก่อนจะถึง GT 7 Pro ในตอนนี้ realme Global ก็เตรียมที่จะเผยโฉม GT 6 ที่ชูโรงด้วยสโลแกน Next AI ที่จะเน้น AI ด้านกล้องหลังเป็นหลักครับ พร้อมกับฟีเจอร์มากมายเช่น AI Night Vision AI Smart Loop AI Smart Removal AI Smart Removal และ AI Smart Search ครับ